คืนนั้นเทโจก็ปลอบย่าไม่ให้ร้องไห้ ย่าบอกว่าเธอเป็นห่วงซิมรันและครูชเบียก็ไม่เห็นแก่กรูปีเลย กรูปีก็ดูรูปภาพวัยเด็กของซิมรันและร้องไห้ เธอบอกมาฮีว่าเมื่อก่อนซิมรันเคยมีความสุขดีและไม่รู้ว่าซิมรันนั้นต้องผ่านอะไรมาบ้าง เทโจก็เดินเข้ามาปลอบกรูปี กรูปีบอกให้เทโจพาเธอไปหาซิมรันเพราะเธอรู้สึกไม่สบายใจจนกว่าเธอจะได้เห็นว่าซิมรันมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายดี เทโจบอกเธอทำไม่ได้เพราะว่าซิมรันนั้นขอเธอเอาไว้ กรูปีก็ยังยืนกราน เทโจให้สัญญากับกรูปีว่าเธอขอเวลาแล้วเธอจะพาซิมรันกลับมาให้ได้ จัสมินแอบฟังอยู่คิดว่าเธอจะทำให้เทโจถูกไล่ออกจากบ้านหลังนี้ วันต่อมาฟาเต้ขอโทษเทโจที่เขาเข้าใจผิดเรื่องเธอกับบรูโซ เธอบอกให้เขาไม่ต้องขอโทษเพราะเขาคงไม่รู้ตัวว่าเขาทำอะไรอยู่และเดินจากไป กรูปีมาบอกเทโจว่าฟาเต้ลืมเอาข้าวกลางวันไปด้วยขอให้เทโจเอาไปให้ฟาเต้ที่สถาบัน เทโจก็ตอบตกลงจัสมินแอบดูอยู่จึงได้โทรหาฟาเต้และบอกให้เขามาพบเธอตอนบ่ายโมงเพราะเธอมีเรื่องสำคัญจะคุยกับเขา เขาก็ตอบตกลง เทโจมาที่สถาบันพบว่าประตูรั้วล็อกอยู่เธอคิดว่าเขาอาจจะออกไปข้างนอกเธอจะได้ไม่ต้องอยู่ทานข้าวกลางวันกับเขา เธอหยิบกุญแจมาไขเปิดแต่ก็ไม่สำเร็จจัสมินอยู่ด้านหลังบอกเทโจว่าเธอได้เปลี่ยนแม่กุญแจแล้วและจากนี้เธอจะช่วยฟาเต้ดูแลกิจการของสถาบันเอง เทโจถามว่าเขารู้เรื่องนี้หรือไม่จัสมินก็นึกถึงตอนที่เธอบอกเขาว่าเทโจทำงานทุกอย่างทั้งที่สถาบันที่บ้านและที่วิทยาลัยแต่เธอนั้นกลับไม่ได้ทำอะไรเลยดังนั้นเธอจึงอยากจะช่วยงานที่สถาบันเขาก็ตอบตกลงจัสมินบอกเทโจว่าฟาเต้รู้เรื่องนี้และมันเป็นการตัดสินใจของพวกเขาเธอให้เทโจดูแลงานที่บ้านส่วนเธอนั้นจะดูแลงานที่สถาบันเทโจบอกมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆและพวกเขาอาจจะขาดทุนได้จัสมินบอกเธอจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอเก่งกว่าเทโจ เทโจก็บอกว่าเดี๋ยวจัสมินก็จะรู้เองและคืนกุญแจให้เธอจัสมินขอปิ่นโตจากเทโจ เทโจก็ขับรถจากไป ชายคนหนึ่งบอกจัสมินว่าเขาต้องการจะพบฟาเต้จัสมินบอกฟาเต้ไม่ได้อยู่ที่นี่และเขาสามารถจะฝากเรื่องไว้กับเธอได้ชายคนนั้นก็มอบเอกสารให้จัสมินเธอเปิดดูพบว่าฟาเต้ได้รับรางวัลการส่งเสริมสนับสนุนด้านกีฬาจากรัฐบาลปัญจาบเธอเซ็นชื่อในเอกสารและคิดว่าเธอได้โอกาสที่จะจัดการกับเทโจแล้วจัสมินก็เอาเอกสารนั้นมาให้กรูปี กรูปีบอกทุกคนด้วยความดีใจว่าฟาเต้ได้รับรางวัลสิงโตแห่งปัญจาบจัสมินบอกไม่ว่าเขาจะได้รับรางวัลอะไรมันก็เป็นผลมาจากการทำงานของเขารัฐบาลปัญจาบจะจัดงานมอบรางวัลที่สถาบันของฟาเต้เธอได้ตอบตกลงไปแล้วและเธอจะเป็นคนจัดงานเองมาฮีถามจัสมินว่าเธอรู้วิธีจัดเตรียมงานอย่างนั้นหรือจัสมินบอกเธอได้ขอให้พ่อของสวิตตี้เป็นคนจัดการให้ ฟาเต้เข้ามาในบ้านอัมริกก็แสดงความยินดีกับฟาเต้จัสมินเห็นสีหน้าที่เรียบเฉยของฟาเต้จึงถามว่าเขาไม่ดีใจอย่างนั้นหรือเขาบอกเขาดีใจและรางวัลนี้จะส่งผลดีต่อสถาบันของพวกเขาคูชเบียถามว่าจัสมินมาเกี่ยวอะไรด้วยและตอนนี้เทโจไม่ได้เป็นคนช่วยดูแลอย่างนั้นหรือฟาเต้บอกจากนี้ไปจัสมินจะเป็นคนดูแลแทนเทโจคูชเบียไม่พอใจถามว่าจัสมินจะทำงานนี้ได้อย่างไรเทโจมาบอกทุกคนว่าปล่อยให้จัสมินทำงานไปและจัสมินจะได้รู้ถึงความสามารถของตัวเองนิมโมมาถามกลูปีว่าเธอสงสัยว่าฟาเต้จะพาเทโจหรือว่าจัสมินไปร่วมงานนี้กลูปีบอกว่าจะต้องเป็นเทโจเท่านั้นจัสมินแอบได้ยินคิดว่าเธอจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเธอทำอะไรได้บ้างทุกคนกำลังทานอาหารเย็นย่าบอกว่าเธอไม่รู้ว่าจัสมินกำลังวางแผนอะไรอยู่คูชเบียบอกเขาจะไม่ไปร่วมงานปู่บอกคูชเบียว่าเขาจะต้องไปเพราะเขาเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติของรัฐคูชเบียบอกเขาจะหาข้ออ้างไม่ไปถามว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นจัสมินยืนอยู่บนเวทีกับฟาเต้กรูปีบอกเธอจะลองไปคุยกับฟาเต้จัสมินบอกทุกคนว่าเธอจะไม่ไปร่วมงานเพราะเธอต้องการที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองฟาเต้และเทโจ ยังคงเป็นสามีภรรยากันต่อหน้าสังคมและเธอจะไม่ทำอะไรที่ทำลายชื่อเสียงของครอบครัวจัสมินหันไปเห็นเทโจบอกให้เทโจเตรียมตัวให้พร้อมเทโจบอกเธอจะไม่ไปเพราะเธอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฟาเต้แล้วจัสมินถามว่าเธอลืมไปหรือเปล่าว่าเธอฉีกใบหย่าไปแล้วเทโจบอกตัวเธอไม่ใช่ภรรยาของฟาเต้แล้วและชื่อเสียงของครอบครัวจะไม่เสียหายไม่ว่าเธอจะไปร่วมงานหรือไม่ก็ตามจัสมินคิดว่าแผนการเธอจะล้มเหลวถ้าเทโจไม่ไปร่วมเธอสงสัยว่าเทโจอาจจะรู้ทันแผนการของเธอหรือไม่กรูปีบอกเทโจว่าจัสมินพูดถูกนิมโมบอกคนจะนินทาได้ว่าภรรยาของฟาเต้ไม่ไปร่วมงานด้วยจัสมินแกล้งทำตัวดีกับเทโจว่าเธอรู้ว่าเทโจเกลียดตัวเธอมากแต่เธอขอร้องให้เทโจไปร่วมงานฟาเต้ทานอาหารเย็นกับจัสมินในห้องและขอบคุณที่เธอตัดสินใจแบบนั้นจัสมินบอกเธอคิดดีแล้วเธอจะไม่ให้ใครรู้เรื่องของพวกเขาจนกว่าเขากับเทโจนั้นจะหย่ากันไม่อย่างนั้นคนจะนินทาได้เขาถามว่าเธอคิดว่าเทโจจะยอมไปร่วมงานหรือไม่เธอบอกว่าเทโจจะต้องไปอย่างแน่นอนจัสมินทานอาหารและไอฟาเต้ก็ร้องเรียกให้คนเอาน้ำมาให้เทโจเอาน้ำมาให้จัสมินและเผลอจับมือฟาเต้จัสมินคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเทโจเมื่อทุกคนรู้ว่าใครคือภรรยาที่แท้จริงของฟาเต้รูปี้บอกสาธิตและย่าว่าเขาสงสัยว่าจัสมินอาจจะสร้างปัญหาเพราะครูชเบียร์เชิญให้พวกเขาไปพบย่าบอกว่าถ้าจัสมินไปร่วมงานกับฟาเต้ด้วยคนทั้งหมู่บ้านก็จะต้องรู้เรื่องพวกเขารูปี้บอกจัสมินจะไม่ไปร่วมงานและคุชเบียก็บอกเขาว่าจัสมินเป็นคนที่พูดเอง วันต่อมาจัสมินโทรบอกสวีตี้บอกให้พ่อของเธอจัดเตรียมงานให้ดีอัมริกกับมาฮีมาตามฟาเต้จัสมินบอกให้อัมริกไปตรวจดูความเรียบร้อยที่สถาบันก่อนเธอยังคงพูดโทรศัพท์ต่อไปฟาเต้พยายามรีดผ้าแต่ไม่สำเร็จจึงไปอาบน้ำเทโจแอบมารีดชุดให้ฟาเต้และเดินจากไปแต่ชายผ้าคลุมไหล่เธอติดอยู่ที่ประตูฟาเต้ออกมาจากห้องเห็นว่าชุดของเขาถูกรีดเรียบร้อยแล้วเทโจพยายามที่จะดึงชายผ้าคลุมไหล่ออกฟาเต้มาช่วยและขอบคุณเธอจากนั้นเทโจก็เดินจากไป เทโจมาหาทุกคนที่ห้องโถงกรูปีบอกให้คูชเบียร์ต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาและเยาวชนโดยมอบผ้าคลุมไหล่ให้เขาฟาเต้มาหาทุกคนจัสมินก็ซ่อนผ้าคลุมไหล่เอาไว้เธอบอกกับทุกคนว่าหวังว่ารัฐมนตรีจะชอบโรงเรียนของพวกเขานิมโมบอกครูปีว่าจัสมินเปลี่ยนสีเร็วยิ่งกว่ากิ้งก่าครูปีบอกบางทีจัสมินอาจจะต้องการชนะใจพวกเขาจริงๆคูชเบียร์บอกคนที่เปลี่ยนแปลงได้เพียงชั่วข้ามคืนนั้นเป็นคนที่อันตรายมากทุกคนพากันออกจากบ้านจัสมินเอาผ้าคลุมไหล่ที่ซ่อนไว้ออกมาคิดว่าถ้าเธอไม่ไปร่วมงานแล้วทุกคนจะรู้ได้อย่างไรว่าใครคือภรรยาที่แท้จริงของฟาเต้ทุกคนเดินทางมาถึงสถาบันคูชเบียร์ต้อนรับครอบครัวของเทโจสาธิตถามเทโจว่าจัสมินมาด้วยหรือไม่เทโจปฏิเสธทุกคนตกใจที่เห็นจัสมินมาที่สถาบันเธอบอกคูชเบียร์ว่าเขาลืมเอาผ้าคลุมไหล่สำหรับมอบให้รัฐมนตรีมาด้วยเธอจึงได้เอามาให้เขากรูปีบอกให้อมริกโทรเรียกคนขับรถให้มารับจัสมินกลับไปส่งที่บ้านสวิตตี้มาบอกจัสมินว่าเธอต้องการให้จัสมินเซ็นใบเสร็จรับเงินจัสมินบอกให้ทุกคนไม่ต้องกังวลเพราะเธอจะอยู่ข้างหลังเวทีและจะไม่ออกมาข้างหน้ารัฐมนตรีเดินทางมาถึงฟาเต้กับคูชเบียร์ก็ให้การต้อนรับและมอบผ้าคลุมไหล่ให้เขาจัสมินเห็นลุงคุณาราเพื่อนของคูชเบียร์ที่เคยพบเธอจึงบอกให้สวิตตี้ไปทำตามแผนการที่เธอบอกไว้มาฮีก็มายืมโทรศัพท์ของเทโจไปถ่ายรูปในงานสวิตตี้ส่งผู้ชายคนหนึ่งมาหาเทโจเขาบอกเธอว่าต้องการธงสถาบันเธอบอกมันอยู่ในห้องเก็บของเขายืนกรานที่จะให้เธอไปเอาฟาเต้กับคูชเบียร์คุยอยู่กับรัฐมนตรีรัฐมนตรีก็ชื่นชมฟาเต้คูชเบียร์บอกต้องยกความดีความชอบให้กับภรรยาของฟาเต้ด้วยเช่นกันกุรานาก็มาทักทายคูชเบียร์กับรัฐมนตรีฟาเต้เห็นลุงก็วิตกกังวลเทโจมาหาธงที่ห้องเก็บของจัสมินปิดประตูขังเทโจไว้พิธีกรประกาศเรียกให้ฟาเต้ขึ้นมากล่าวบนเวทีทุกคนก็สงสัยว่าเทโจหายไปไหนมาฮีบอกโทรศัพท์ของเทโจอยู่ที่เธอและเธอจะไปตามหาเทโจให้ฟาเต้กล่าวบนเวทีว่าสถาบันนี้เป็นความฝันของพ่อเขาและเขาดีใจที่เขาสามารถจะเติมเต็มให้พ่อได้เขาขอให้เยาวชนหันมาสนใจเล่นกีฬากันทุกคนก็ปรบมือให้เขา สวิตตี้เป็นห่วงจัสมินเพราะคนทั้งหมู่บ้านอยู่ที่นี่จัสมินบอกว่าไม่เป็นไรเพราะเธอกับฟาเต้จะไปแคนาดาแล้วและทุกคนควรจะรู้ว่าใครเป็นภรรยาตัวจริงของเขาฝ่ายเทโจก็พยายามที่จะหาทางออกไปจากห้องเก็บของ ฟาเต้กล่าวขอบคุณรัฐมนตรีที่สละเวลามาร่วมงานมาฮีมาที่ห้องเก็บของแต่ไม่พบเทโจเพราะเทโจนั่งอยู่ที่พื้นข้างประตูฟาเต้รับถ้วยรางวัลและใบประกาศจากรัฐมนตรีมาฮีมาบอกทุกคนว่าเธอหาเทโจไม่พบรัฐมนตรีประกาศว่ารัฐบาลปัญจาบได้มอบเงินอุดหนุนจำนวน 2,500,000 รูปีให้กับสถาบันของฟาเต้ด้วยเขาบอกให้ฟาเต้เชิญภรรยาของเขาขึ้นมาบนเวทีเพราะเขาได้ยินมาว่าเธอมีส่วนช่วยทำให้โรงเรียนแห่งนี้ประสบความสำเร็จและเธอควรจะได้รับการยกย่องด้วยพิธีกรประกาศเรียกให้ภรรยาของฟาเต้ขึ้นเวทีคุชเบียและทุกคนก็มองหาเทโจ นิมโมบอกว่าเทโจชอบหายตัวไปตอนที่พวกเขาต้องการเธอรูปี้บอกว่าเทโจไม่ใช่คนแบบนั้นเธอเป็นห่วงครอบครัวมากกว่าตัวเองรัฐมนตรีเร่งให้ฟาเต้เรียกภรรยาขึ้นบนเวทีเพราะเขาจะต้องไปทำธุระต่อจัสมินคิดว่าถึงเวลาของเธอแล้วดีราชขอให้ชายคนหนึ่งช่วยเขาเพื่อตามหาเทโจคุรานาเห็นจัสมินก็จำได้บอกให้เธอขึ้นไปบนเวทีเพราะทุกคนกำลังตามหาเธออยู่ทุกคนตกใจที่เห็นจัสมินคุรานากับรัฐมนตรีบอกให้ฟาเต้ลงไปพาจัสมินขึ้นมาบนเวทีเทโจใช้ไม้ทุบกระจกและร้องเรียกให้คนช่วยเธอเห็นดีราชจึงบอกให้เขารีบมาเปิดประตูดีราชขอให้ชายคนนั้นช่วยเทโจเขาพยายามทุบแม่กุญแจด้วยไม้ตีฮอกกี้ฟาเต้พาจัสมินขึ้นไปบนเวทีหญิงคนหนึ่งก็สงสัยว่าจัสมินใช่ภรรยาของฟาเต้หรือไม่เพราะเธอเคยเห็นผู้หญิงอีกคนที่บ้านของเขาคุรานาบอกเธอว่าจัสมินเป็นภรรยาของฟาเต้เทโจออกมาจากห้องเก็บของได้สำเร็จดีราชถามว่าใครขังเธอไว้ในนั้นเทโจบอกเธอไม่รู้ตอนนี้เธอจะต้องรีบกลับไปที่งานเทโจขึ้นมาบนเวทีตกใจที่เห็นจัสมินจัสมินก็สงสัยว่าเทโจมาที่นี่ได้อย่างไร รัฐมนตรีถามคูชเบียว่าเทโจเป็นใครคูชเบียบอกว่าเทโจเป็นภรรยาของฟาเต้ทุกคนสงสัยและเริ่มพูดคุยกันเทโจก็ร้องไห้แล้ววิ่งออกไปจากงานรัฐมนตรีมอบเช็คให้คูชเบียและโยนผ้าคลุมไหล่ทิ้งและเดินจากไปคูชเบียมอบเช็คให้ฟาเต้และรีบตามรัฐมนตรีไปฟาเต้ทิ้งเช็คและวิ่งออกไปข้างนอกคูชเบียขอให้รัฐมนตรีฟังเขารัฐมนตรีบอกว่าฟาเต้เป็นชู้กับน้องสาวภรรยาตัวเองถ้าเขาดูแลจัดการครอบครัวไม่ได้แล้วจะดูแลรัฐได้อย่างไรรัฐมนตรีบอกให้คุรานาอธิบายให้คูชเบียฟังคุรานาถามฟาเต้ว่าทำไมเขาถึงได้แนะนำจัสมินว่าเป็นภรรยาถ้าจัสมินเป็นน้องสาวภรรยาของเขา ที่บ้านคูชเบียยังอารมณ์เสียบอกรูปีว่าเขาไม่อยากเห็นหน้าเธออีกย่าร้องไห้ถามว่าจัสมินจะไปที่นั่นทำไมอัมริกสงสัยว่าใครเป็นคนที่ขังเทโจไว้ในห้องเก็บของมาฮีบอกต้องเป็นฝีมือของจัสมินคูชเบียบอกเขาควรจะไล่จัสมินกับฟาเต้ให้ออกไปจากบ้านตั้งแต่วันนั้นไม่อย่างนั้นเรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นนิโมบอกว่าฟาเต้ทำไม่ถูกที่ยอมรับจัสมินต่อหน้าผู้คนว่าเป็นภรรยาของตัวเองมาฮีบอกว่าเทโจคงจะเครียดมากแต่จัสมินไม่ได้สนใจอะไรเลยจัสมินคุยโทรศัพท์กับสวิตตี้ว่าครอบครัวนี้กำลังโศกเศร้าแต่อย่างไรก็ตามเธอมีความสุขมากเทโจถามจัสมินว่าเธอมีความสุขอย่างนั้นหรือจัสมินวางสายบอกว่าใช่เพราะว่าความสัมพันธ์เธอกับฟาเต้ได้ถูกเปิดเผยแล้วเทโจบอกว่าเธอรู้ว่าจัสมินขังเธอไว้ในห้องเก็บของจัสมินก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องและถามเทโจว่าทำไมถึงไม่ไปจากชีวิตพวกเขาเทโจบอกจัสมินว่าเธอคือต้นเหตุของเรื่องนี้จัสมินบอกว่าใช่เพราะว่าเธอนั้นทนเห็นเทโจอยู่ในชีวิตของเธอกับฟาเต้ไม่ได้เธอต้องการสิทธิ์ในการเป็นภรรยาของเขาถ้าเทโจไม่อยากให้เธอทำแบบนี้ก็ให้ปล่อยฟาเต้มาให้เธอเทโจบอกจัสมินว่าจัสมินไม่เหมาะกับเขาเธอรักใครไม่ได้และเธอรักแค่ตัวเองจัสมินบอกแต่ว่าฟาเต้นั้นรักเธอเทโจก็บอกว่าเธอเป็นภรรยาของเขาและจัสมินก็เป็นได้แค่ภรรยาคนที่สองจัสมินตกใจเทโจบอกว่ามันเป็นความจริงและจัสมินก็ได้ทุกอย่างมาด้วยการโกหกหลอกลวงจัสมินร้องไห้และเดินจากไป จัสมินกลับมาที่ห้องทุบกระจกด้วยความโกรธฟาเต้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอบอกเธอจะไปจากที่นี่เขาถามว่าเธอจะไปไหนเธอบอกให้เขาปล่อยเธอไปเพราะเธอไม่สามารถจะอยู่กับเขาได้ถ้าเธอยอมตายในวันนั้นยังจะดีกว่าเธอนั้นเป็นแค่ผู้หญิงคนที่สองของเขาแต่เขาเป็นรักแรกของเธอเธอไม่ต้องการจะอยู่ในฐานะผู้หญิงคนที่สองของเขา เขาก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเธอบอกให้เขาแต่งงานกับเธอหรือไม่ก็พาเธอไปแคนาดาฟาเต้บอกให้เธอไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นเขาถามว่าทำไมเขาถึงไม่มอบสิทธิ์การเป็นภรรยาให้เธอเทโจดูถูกเธอเสมอและเธอก็ทนไม่ได้เขาบอกว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้นและเขาสัญญาว่ามันจะเป็นไปตามที่เธอต้องการฟาเต้กอดเธอและคิดว่าเขาจะทำอย่างไรดีกรูปีก็ร้องไห้คิดว่าทำไมลูกๆของเธอนั้นถึงมีชะตากรรมแบบนี้ฟาเต้เข้ามาหาแม่ถามว่าทำไมสิ่งนี้ถึงได้เกิดขึ้นกับเขาทำไมเขาถึงไม่ได้มีความสุขเลยเขารู้ว่าเขาทำผิดมากเขารักจัสมินและทุกคนไม่พอใจเขาเขาอยากที่จะหย่ากับเทโจแต่เธอก็กลับฉีกใบหย่านั้นเขารู้ว่าเทโจต้องเจ็บปวดมากแต่พวกเขาจะต้องเดินหน้ากันต่อไปเขาทนอยู่แบบนี้ไม่ได้อีกทั้งพ่อก็ยังให้เทโจเป็นลูกสาวของบ้านหลังนี้และที่นี่จะไม่มีวันสงบสุขถ้าจัสมินกับเทโจอยู่ด้วยกันเทโจกลับมาที่นี่เพราะเห็นแก่ย่าฟาเต้บอกให้แม่เกลี้ยกล่อมพ่อว่าเทโจนั้นไม่สามารถอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้และมันเป็นวิธีแก้ไขปัญหาวิธีเดียวเท่านั้นกรูปีพยักหน้าตกลง